2568 เรียกว่า lucky number ขอกราบเรียนเชิญท่านเติมศักดิ์ปิติธนสารสมบัติเสียดำนะครับพร้อมด้วยคุณเบญจวรรณริเทอร์น้องสาวหลวงพี่น้ำฝนได้ทำการอธิษฐานจิตส่งพลังงานอันเป็นมงคลจุดเทียนธูปบูชาหลักพระบายสีพร้อมด้วยเบื้องหน้าสำรับเทวตาแห่งเทพพระพฤหัสในลำดับต่อไปปี่พาทย์ทำเพลง เสมอเข้าที โยมตั้งจิตตั้งใจนะครับ ตั้งนะโม พระสมมาสัมพุทธเชี่ยวชาญทางปัญญา ขอให้ท่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งดำรงอิสริยยศเป็นพระราชาธิปไตยทรงพระเมตตาครูบาอาจารย์ เป็นพระลูกศิษย์ ทรงประกาศว่าพระธรรมปรากฏและพระรัตนตรัยขอความสวัสดิ์จงบังเกิดมีณทิพยสถานที่นี้บรมครูเปิดสัพพิวิทยาวิชาการให้แก่เราข้าพเจ้าด้วย ชีวเทวนโมทยาทุงมิขพานายา อิโน โยโสชีวมหาเทโว ทิตาปรณภูสิโต สหโสปริวาเรนะอิทาคาชตุมันตเล ทัสมิเยมนุญญาทิงเทวาไร สุสัจจิเต ทีปถูเปตปุพานิเทวาภิมานาเนหิเม มนุสังขจโพชัจจาเทวสังเวสนังอิมังสาธุโนชีวเทโวโสปฏิคันหาตุสาธุกัง ยังยังจะกุศลังกัมมังสันติตังโนยถาพลัง ตัสมิมปิปุญญพีชังทีปฏิโก อนุโมทตุ อิเจวังชีวเทโวโส ธัมมานิเสหิมานิโต สัมมาตังอนุปาเรโตอโรคเยนะ สุเทนะจายมายาเทวบูชายาอัมหังขมันตุเทวตา เทวาภิราธนาทายัง ปริสการวาสา ด้วยท่านพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทุกท่าน รวมถึงบรรดาญาติสนิทมิตรสหายผู้มีอุปการะคุณต่อวัดไผ่ล้อม และผู้ที่มีส่วนร่วมทุกภาคส่วนในการสร้างบุญญาบารมีร่วมกับพระอาจารย์น้ำฝนนั้นทุกท่านเป็นผู้ประสานเครื่องพลีถวายสักการะทำพิธีส่งรับเทพพระพฤหัสบดี ขอเทพพระพฤหัสบดีจงได้โปรดเมตตา เมตังคารโมนตุเทวตา ชีวเทวานุภาเวนะสัพพโสทีภวันตุเต อิติปิโสภควาพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้า พระองค์ทรงชุบเทพพระพฤหัสบดีด้วยพระฤาษีทั้ง19พระองค์แล้วทรงบดป่นให้เป็นผงประพรมด้วยน้ำอมฤตบังเกิดเป็นเทพบุตรรูปงามมีพระวรกายสีส้มหรือสีแสดประทับนั่งบนหลังกวางเป็นพาหนะประจำอยู่ทางทิศตะวันตกเนื่องด้วยพระองค์ทรงย้ายราศีในวันที่ 13 พฤษภาคมจึงขอสาธุชนทุกท่านจงเปล่งวาจาประกาศสักดาอัญเชิญทิพยานอันเป็นมงคลนั้นให้มาอยู่ในเรือนสุภปัตตนิอุตตปัตตนิแก่ท่านกดุมพระแก่ท่านให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเปล่งวาจาดังๆอิติปิโสภควา พระพฤหัสเทวา ญาตรายามดี เป็นยามพระศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พระพฤหัสย้ายราศี ข้าพเจ้าทำเทวตาพลี พิธีรับพิธีส่ง พระพฤหัสบดี ในวันนี้ ได้เลิกงามยามดี เป็นสีสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล เกิดมรรคเกิดผล เกิดความร่มเย็นเป็นสุข เกิดสิ่งเป็นมงคล บังเกิดโชคโภคทรัพย์ บังเกิดมหาสมบัติ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระพฤหัสเทวา โปรดปกปักรักษา คุ้มครองดวงชะตา สถาปนาดวงเศรษฐี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ ประสิทธิด้วย นะโมพุทธายะ สาธุ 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 ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานถึงบรมครูบุรพาจารย์พระพฤหัสเป็นเทพผู้มีฤทธาบารมีเป็นบรมครูใหญ่ในดาวนพเคราะห์ ฝ่ายพระบรมครูฤาษีมุนีนาถทั่วทั้ง108พระองค์ซึ่งเดินจงกรมอยู่นอกฟ้าป่าหิมพานต์แต่เมื่อได้ยินเสียงประกาศองค์การขออัญเชิญพระครูท่านครูพักลักจำครูเลขครูยันครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์มนต์พระคาถาครูนโมกขอแลกอกาครูอักขระของไทยจนจบหมดซึ่งพระเดชพระคุณท่านพระครูปลัดสุทธิวัฒน์พระอาจารย์น้ำฝนได้เล่าเรียนศึกษามาถ่ายทอดสรรพกิจวิทยามาจากหลวงพ่อคูณจนมาถึงกระทั่งได้บรรจุดวงดาวอันเป็นมงคลทั้ง5ดาวดาวอุดดาว ราชาโชคเทวีโชคดาวจักรดาวเกษตราธิบดีในเหรียญลาพิสลาซูรีให้เป็นเหรียญหนุนดวงประเทศไทยหนุนดวงชีวิตของชะตาชีวิตของทุกท่านให้รอดปลอดภัยปราศจากธรณีพิบัติปราศจากอัคคีภัยปราศจากอุทกภัยปราศจากมนุษยภัยทั้งหลายทั้งปวงจงทุกประการพิพาทคำเพลงเสมอเทน สุขะ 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 ชัยยะ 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 ลาภะ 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 เอหิลาภังมานุภามา เอหิโภคังมานุภามานะรักไรรักไรข้าโอ้ระรวยช่วยตามมาขอตามมาตามรอยตามพ่อ นักโรขอมีคุณมาบังเกิดในพระเมตตา เงินทองไหลมานะทาริติจงประสิทธิแด่ทุกท่านเถิดสาธุนะครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์บทเทวาพระพฤหัสบดี
ปริธานโตปัฏฐายตถาคตสาทัสสปารมิโย ทัสสะปปารมิโย ทัสสะปรมาตปารมิโย ปัญจมหาปริจาเก ติโสจริยาปาจิมะภเว ภภาวะกันติงชาติงอภินิขมนังปทานจริยังโพธิปัลลังเก มารวิจยังสัพพัญญุตญาณปฏิเวทัง นวโรกุตรธรรมเมติสัพเพปิเมพุทธคุเน อาวจิตวาเวสาริยาเตสุปาทารันตเรสุติยามรติปริตังกโรนโต อายสมาอานันทเถโร วิยการุญยจิตตังอุปัสสเปตวา โกติสตถาเสสุจักวาเรสุเทวตา ยัสสานังปฏิคันหันติ ยันตเวสาริยังปุเร โรคามนุสตุปิกา สัมภูตันติวิคัมพยัง เกปมันตรตาเปเส ปริตันตังปนามาเน
ยานิยตภู
ตานิสมาคตานิภุมานิวายานิมหันตริ
เกสาเพ
ภภูตาสุมนาภวันตุอโภ
ปิสากัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตาภิ
สัมเมตสัพเพ
เมตังกโรตมานุสยาปจายติวาจรันโตจะอารันติเยปริงตัสมาหิเมตาค Appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā Sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi Ca vippamutto cha nābhijānāmi abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāmi suvatthi hotu.
เทพพระราหู